สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ยังอยู่กับ หน้างานครับหน่วยที่หนึ่งครับพวกเราครับผม เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พวกเราครับ ดึงหน้าเลนออกครับเพื่อที่ว่า จะเอารถนะพรุ่งนี้เราจะเอารถ ดำมาครับ เรียกว่ารถหกล้อดำหรือว่ารถทอยดินออกจากบ่อครับ อะไรต้องเปิด ดินออกก่อนเปิดขี้เลนออกก่อนครับเปิดขี้เลนออกก่อนเคลียร์ขี้เลนออกก่อนถ้างั้นมันจะจะไม่จบครับเพราะว่าเรื่องของอ่าถ้าเลนอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะวิ่งได้ครับ ต้องเคลียร์ให้ได้ครับเคลียร์ให้ออก ต้องเคลียร์ออกให้เยอะที่สุดครับ ถ้างั้นเราจะลงไม่ได้เลยครับเพราะเจอขี้เลนนี่รถวิ่งไม่ได้แน่นอนเนาะ อ่า สวัสดีครับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ประชันกับเจ้าซานี่ เอส วาย หนึ่งสองห้า ซี ครับ นี่ฮะซานี่คล่องกว่าเยอะครับเนาะ ซานี่นี่ นี่ฮะคนขับฝีมือเนาะ เรียกว่าใช้ฝีมือใช้ได้ครับ เคลียร์ริ่งดึงดิน อ่า คล่องกว่าเยอะครับ เจ้าโกเบเนี่ยยังเงอะเงอะงะงะครับ นี่ฮะอ่ะ ก็ต้องลองกันดูครับผมเนาะ ศึกษากันไป ว่ากันไปครับงานนี้ แล้วก็เจ้าแคทสามหนึ่งสองดีครับอยู่ด้านนู้นครับผมด้านบนครับเคลียร์กองดินออกให้ห่างจากแนวครับผมเนาะ อ่าดึงดินออกขึ้นด้านบนให้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะให้อ่า คันใหญ่ไปเคลียร์อ่าแต่ง slope แต่งคันครับ ดึงออกให้เยอะที่สุดครับไม่ต้องลงมาด้านล่างครับตอนนี้ ด้านล่างนี้รับหน้าที่โดยเจ้า โกเบครับ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ของเราแล้วก็เจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ ดึงดินให้ ออกจาก เรียกว่าออกจากบ่อครับมันเป็นดินเลนครับเนาะ ดินเลนอย่างนี้ไม่สามารถที่จะเอาออก โอ้โหขออภัยครับ ดินเลนครับไม่สามารถที่จะขนออกได้ครับ จะลำบากครับเนาะ เลยต้องการใช้วิธีการ ดึงดินครับดึงดิน ดึงดินให้ออก ห่างครับแล้วดึงดินดินเลนออกให้เยอะที่สุดครับเนาะ เราพยายามดึงดินเลนออก ให้ได้มากที่สุดครับ อ่า แต่ น่าจะ แห้งหรือเปล่าเพราะว่า กลัวแต่เรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับแต่ว่ายังไงขอให้เลนออกครับเนาะปาดเลนออกให้เยอะสุดก่อนเพื่อที่จะทำทางขึ้นครับนี่ฮะ ทางขึ้นขึ้นด้านนี้นะขึ้นไปเทด้านบนครับ ตอนนี้ก็พยายามดึงดินเลน ออกให้ไกลเนาะ ดินเลนออกให้ไกลที่สุดครับ อ่ะออกจากบ่อก่อน อ่ามาดูกันครับว่า เจ้าโกเบ หรือ เอส เค สองร้อยของเราพวกเราครับ อ่า ดึงดินช่วยครับเรียกว่าดึงดินช่วยครับอ่า อันนี้รู้สึกอืดๆครับดูโกเบอืดๆเพราะว่า คนขับ เป็นอาจารย์เปิ้ลครับ อาจารย์เปิ้ลขับครับวันนี้ ทำหน้าที่ครับ คนใจร้อนครับแต่ทำงานเชื่องช้ามากครับเนี่ย เฉยเฉยครับดึงดินให้เนี่ยเกาเจ้า เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ก็ดึงดิน ไล่มาเรื่อยๆครับเนาะไล่ดินมาเรื่อยๆเนี่ย เจ้าโกเบก็ไล่เออนั่นดึงดินไล่ไปเริ่มเป็นงานนะครับเริ่มรู้ครับวิธีการดึงเนาะอ่ะ ศึกษากันไปดึงกันสบายๆครับพละกำลังรถเหลือๆอยู่แล้วครับเนาะ ดึงขี้เลนเล่นขี้เลนกัน สนุกสนุกครับ อ่า เราจะได้เอารถมาทอยดินขึ้นสักทีครับเพราะว่า บรรยากาศฝนก็พายุก็จะเข้ามาแล้วเนาะ ก็เร่งรีบในการทำงานครับบ่อนี้ยังเหลือเวลาทำการอีก อ่า ไม่ถึงสิบวันครับต้องจบครับ ไม่จบนี่เจ็บครับบ่อนี้ ไม่จบนี่มีเจ็บแน่นอน โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาวันนี้ไปวันนั้นวันนั้นจะดูไปนู่นมานี่มานี่ดึงนี่ ไม่มันจะไปโดนตัวเองอ่ะตรงนี้ก่อนฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> มีเถียงครับ เดี๋ยวลงมามีหนาวครับตีเถียงครับมา มีเถียง เถียงพี่ชายครับเนาะ เถียงพี่ชายก็หาเรื่องตายแล้วครับ อ่า ทำท่าเหมือนครับ ว่าดินเลนนี่มหาศาลนะครับผมไม่ใช่น้อยๆเนาะ ดินที่อยู่ตรงข้างหน้าเราคือดินเลน เยอะมากครับ เราต้องปาดเลนให้เยอะที่สุดครับ อ๋อเนี่ย นี่ฮะ ทางเจ้าเอสทางเจ้าซานี่ก็เขาเป็นงานกันเนาะเขาทำงานเขาดึงปื๊ดปื๊ดเขารู้ตำแหน่งยืนครับแต่มองดูแล้วเจ้า เอส เค สองร้อยนี่คือจะมั่วๆนิดนึงครับ ดึงมั่วดึงซั่วไปเลยครับเนี่ยฮะโอ้ยทำอะไรอย่างงี้หรอครับ นี่ฮะโอ้ ไม่ธรรมดาครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับเรียนรู้กันไปหัดไปครับผมเนาะ อันนี้พวกเราก็มาอยู่ทีมงานหน่วยที่หนึ่งของพวกเรา กับบ่อชลประทาน งานของชลประทาน บุรีรัมย์ครับเป็น หน้างานการขุดหนองครับของ ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หน้างานที่หจกพวกเราได้มารับผิดชอบตรงนี้ครับเนาะ รับงานมาตรงนี้ครับ แต่ว่าพวกเราก็อยู่ลำปลายมาศได้อยู่หนองกระทิงมาเนี่ยฮะ เข้าเดือนที่สามเดือนนี้นะฮะ โอ้เดือนที่สี่พฤษภามิถุนากรกฎาเฮ้ย มีนาเมษาพฤษภาเข้ามิถุนานี้แล้วครับ ไม่น้อยครับอยู่กันมานานมากครับนี่ จะเข้าสี่เดือนนี้แล้วครับ อ่ะ เราเกาลูบๆไปก่อนครับ นี่ดึงเลนมาเรื่อยๆครับ นี่ดึงไปครับ อ่า นี่ฮะอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ดินเลนตรงนี้จะหายแล้วครับ อ่า เอาเข้าไปนี่ นี่ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้พวกเราก็สามารถที่จะใช้รถ มาทอยดินออกมาได้แล้วครับเนาะ ถ้าดินแห้งก็วิ่งสบายครับถ้าไม่แห้งนี่คือหนาวครับดินอย่างนี้เนาะ ต้องเอาให้แห้งที่สุดครับถ้าติดเลนนะคือจบครับลื่นแน่นอน เนาะ แล้วก็ว้าวโหน่ากลัวครับผมเนาะ น่ากลัวครับน่ากลัว ภารกิจเสี่ยงตายครับอยู่ใกล้กับ อาจารย์เปิ้ลครับหรือว่าเสี่ยเปิ้ลครับผู้จัดการของเราครับว้าเลยฮะ เยี่ยมครับยกนิ้วโป้งครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับตักรอบนี้ฮะ อ่า นี่ฮะ อยู่ไกลดีกว่าครับ ภารกิจนี้ไม่อยากเสี่ยงตายครับ หนีอ่ะหนีอ่ะ อ่ะ เจ้าสานีคล่องเหลือเกินครับดึงดินเลนไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆครับเนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์แล้วก็ ตอนนี้อยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม <laughs> นี่ไม่ทันได้ตายนะครับ ไม่ปลอดภัยครับ ไม่ปลอดภัยกับชีวิตครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ขออนุญาตจบ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ